ฮัลโหลจ้า มาแล้วจ้ามาพบกับช่องมีดีเต็มพุงกันอีกแล้วจ้าทุกคนไม่ได้มากินนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะกระเทียมป่าที่เราดองไว้นะคะสำเร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมทานนะจ๊ะจริงๆแล้วพร้อมมาหลายวันแล้วแม่จ๋ายุ่งนะคะ ยังไม่ได้มาทำวิดีโอแล้วก็ยังไม่ได้มา ทำให้ดูว่านะคะ ถ้าเขาเป็นกินได้แล้วนะคะ เยอะแยะขนาดนี้แม่จ๋าจะเก็บไว้ยังไงเนาะนะคะ วันนี้ได้โอกาสแล้วทุกคนโหช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้ยุ่งจริงๆนะคะ จริงๆกินได้ตั้งแต่ 2-3 วันที่ผ่านมาแล้วเนาะนะคะอ่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเนาะวันนี้วันหยุดก็เลยเดี๋ยวเรามาทำให้ดูนะ อันนี้คือสำเร็จเรียบร้อยนะคะ กระเทียมป่าของเราที่เราดองกันไว้วันนั้นนะคะ ตอนนี้กินได้เรียบร้อยแล้วจ้ะนะคะ เปิดผ้าอบมาก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะกินโชว์เลยนะคะแต่จริงๆเวลาแม่จ๋าจะกินแม่จ๋าจะล้างน้ำออกอีกน้ำหนึ่งเนาะ อร่อย อ่ะทีนี้ทุกคนบอกว่าโอ้โหดองไว้เยอะจัง แม่จ๋าจะทำยังไงนี่เลยค่ะ ถุงพลาสติกนะคะ แล้วแม่จ๋าก็จะแบ่งไว้นะคะ แบ่งไว้แบบว่าถุงละพอดีกินแต่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะไปแช่ฟรีซไว้ทีนี้พอแช่ฟรีซไว้ก็คือเหมือนกันน็อกเขาไว้นะคะน็อกเขาไว้เท่านี้นะคะ ไม่ให้แบบว่า ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ แล้วเราก็เก็บแช่แข็งไว้กินได้นานๆนะคะนี่ แม่จ๋าก็จะเอาออกมาแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะนี่แหละประมาณหนึ่งนี่แหละ ก็จะใส่ถุงไว้ค่ะ นี่นะคะใส่ถุงไว้แบบนี้ แม่จ๋าจะไม่ใส่เยอะนะคะ จะใส่ประมาณนี้นะคะ เพราะเป็นแต่ละครั้งแต่ละครั้งไปเนาะนะคะ เดี๋ยวเราเอามา ใส่ถุงนะใส่ถุงกัน ทั้งหมดนี่เลยนะคะ เวลาช่วง หมดฤดูกาลของเขาเราก็จะได้มีกินนะคะ เราก็จะใส่ถุงแบบนี้ ไว้ แล้วเราก็จะไปใส่ฟรีซไว้ค่ะนะคะ
แม่จ๋าก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะทุกคนเนาะใส่ถุงละพอกินในแต่ละครั้งเนาะแล้วมันก็จะได้หยิบเอามาใช้เอามากินได้ง่ายทุกคนนะคะ ตอนช่วงฤดูกาลของเขาเราก็เอามาเก็บมาดองไว้แบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวหมดฤดูกาลเราก็จะได้มีกินนะคะ เราก็จะได้มีกินต่อๆไป ปีหนึ่งมีครั้งเดียวค่ะ กระเทียมป่าเนาะนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของ คนไทยในต่างแดนจ้านะคะ เราก็เก็บไว้แบบนี้
แล้วก็นี่จ้านะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็แพ็คใส่ถุงไว้นะคะ แพ็คใส่ถุงเล็กๆไว้นะคะ กินพอแบบว่าหนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเอาออกมาก็จะกินได้หนึ่งครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แพ็คใส่ถุงไว้ในเล็กๆ แล้วก็เอาใส่ถุงใหญ่ไว้อีกทีนะคะ ซ้อนถุงนะคะ เพื่อกันกลิ่นนะคะ กันกลิ่นเพราะกลิ่นเขาแรงเนาะนะคะ แล้วเอาไปใส่ตู้แช่แข็งนะคะ แม่จ๋าก็จะมีตู้แช่แข็ง แล้วก็เอาไปแช่แข็งไว้นะคะ เราก็จะได้กินได้นานๆนะคะ นี่เลยนะคะ กระเทียมป่าผลงานของเราจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้ะ จุบุ จุบุ